สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวนะครับ วันนี้อยู่กับผมจันโลธนภัทรนะครับ มาติดตามข่าวสารเรื่องราวน่ารู้ไปพร้อมๆกันทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกนะครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสัตว์แปลกสัตว์หายากเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าจะพาทุกคนครับไปดูการเพาะพันธุ์สัตว์หายากขายที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้านะครับ ซึ่งการเลี้ยงสัตว์หายากเหล่านี้ไม่ได้เลี้ยงกันง่ายๆนะครับ ใครที่จะเลี้ยงสัตว์เหล่านี้เนี่ยจะต้องเริ่มเลี้ยงจากสัตว์ที่ดูแลง่ายๆก่อนนะครับ แล้วค่อย level up ขยับขึ้นไปเลี้ยงกลุ่มสัตว์ที่ดูแลยากขึ้น ว่าแต่สัตว์หายากเหล่านี้จะมีกี่ประเภท มีกี่แบบแล้วก็จะหน้าตาน่ารักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
สัตว์ exotic pet หรือสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษหลายชนิดที่ได้จากการเพาะขยายพันธุ์ของนายศราวุธ สมสุข หรือพี่โจ๊ก ชาวอำเภอเมืองเชียงใหม่ ใช้พื้นที่บริเวณบ้านไม่กี่ตารางวา ศึกษาค้นคว้าจนสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้มากกว่า สามสิบ ชนิด ได้รับความนิยมไม่แพ้หมาและแมวค่ะ
สัตว์เลี้ยง exotic นะครับก็จะมีหลายกลุ่มมากๆนะครับก็มีตั้งแต่กลุ่ม reptile นะครับ กลุ่ม mammal หรือว่ากลุ่ม เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับกลุ่มสัตว์ปีกนะครับแล้วก็กลุ่มครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็กลุ่มแมลงครับผมหลักๆก็จะมีอยู่ห้ากลุ่มแต่บางที่อาจจะมีพิเศษย่อยๆไปอีกเป็นกลุ่มเล็กๆซึ่งซึ่งก็จะเป็นเฉพาะทางไปอีกครับผม
จุดเด่นของสัตว์เอกซ์โซติกมีหลากหลายแตกต่างกันไป การดูแลไม่ใช่เรื่องยาก คนหนึ่งคนสามารถเลี้ยงได้หลายชนิดค่ะ
ตรงโซนนี้นะครับก็จะมี กลุ่ม mammal ซึ่งเป็นนี่เป็นหนูแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์เป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับเด็กๆนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่แนะนำเป็น สัตว์เลี้ยงตัวแรกเริ่มในการเริ่มเลี้ยงของเด็กๆเพราะว่า เลี้ยงง่าย ป่วยยากนะครับการดูแลรักษาน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นจะเหมาะกับเด็กๆครับตัวนี้เป็นกลุ่มสัตว์ปีกนี่เป็นกลุ่มไก่ครับผมตัวนี้เป็นลูกไก่ซิลกี้ครับผม ตัวนี้ก็ก็ยังเพิ่งเกิดอยู่เลยครับยังเป็นเด็กอยู่นั้นต้องยังต้องกกไฟอยู่ครับผม ซิลกี้เป็นกลุ่มไก่สวยงามนะครับก็จะมาขนฟูๆเหมือนกระต่ายเลยเดี๋ยวผมมีตัวใหญ่ให้ดูนะครับเพราะว่ากับกระต่ายเนี่ยแยกกันไม่ออกเลยว่าเป็นไก่ตัวนี้ตัวไหนเป็นไก่ไหนเป็นกระต่ายจะฟูเหมือนกันเลย ครับ แล้วกลุ่มตรงนี้จะเป็นกิ้งก่า bearded dragon ครับ bearded dragon ก็เป็นกลุ่มกิ้งก่าที่ ตัว ที่แนะนำให้เลี้ยงเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับกลุ่มกิ้งก่า เหมือนกันเลยกับหนูแฮมสเตอร์เพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายครับป่วยยากครับแล้วก็การดูแลรักษาไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับเหมาะสำหรับทั้งเด็กทั้งมือใหม่ก็ได้หมดทั้งผู้ใหญ่คือเพราะว่า ในกลุ่มของกิ้งก่าเนี่ยจะมีบางตัวที่ระดับการเลี้ยงค่อนข้างยากนิดนึงเพราะฉะนั้น ควรจะฝึกมือก่อนครับแล้วก็พอเราคล่องปุ๊บค่อยขยับ step การเลี้ยงไปในระดับต่อไปได้
กลุ่มสัตว์เลี้ยงที่โดดเด่นของที่นี่เป็นกลุ่มงูสายพันธุ์ corn snake ซึ่งเป็นสายพันธุ์ธรรมชาติที่ผ่านการตัดแต่งสายพันธุ์ จึงทำให้มีนิสัยเชื่อง ไม่มีพิษ ตัวขนาดเล็ก มีหลายสีหลายลาย สามารถเลี้ยงได้ในพื้นที่จำกัดค่ะ
ตัวนี้ชื่อว่า Mexican Black King นะครับ เป็นงู King Snake ที่มีสีดำนะครับ แล้วก็ดำที่สุดละของกลุ่มงูที่เราเลี้ยงกันนะครับ ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงมากนะครับ ทั้งในบ้านเราทั้งต่างประเทศนะครับ แทบจะเป็นงูที่คนเลี้ยงงูทุกคนอยากเลี้ยง แล้วก็มีมีเกือบทุกบ้านจริงๆสำหรับตัวนี้ครับผม จะว่าจุดเด่นหรือ จุดสำคัญของเขาที่ชื่อว่า King Snake นะครับ เพราะว่าในธรรมชาติเขาจะกินงูด้วยกันเป็นอาหาร ครับกินงู corn snake หรืองูที่เขาสามารถพบได้ในธรรมชาติชนิดอื่น เขาสามารถกินได้ แต่เวลาเรามาเลี้ยงเนี่ยเราก็จะ ปรับพฤติกรรมปรับนิสัยเขาให้มากินหนูแทนครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นคู่กับตัวนี้เลย จะเห็นว่าตัวนี้สีดำนะครับ แต่ตัวนี้เป็นยีนเผือกยีน albino ของงูชนิดนี้ครับ คืออ่า Mexican Black King นะครับ พอเผือกปุ๊บจากสีดำสนิทเนี่ยก็จะกลายเป็นสีขาวสนิทเลยเช่นกัน ตัวนี้ค่อนข้างหายากแล้วก็เป็นตัวเรียกว่าเป็น signature ของที่นี่เลยครับ แรกเริ่มเลยสำหรับการคัดเพื่อพ่อพันธุ์ก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพต้องดีก่อน กินเองกินดีตั้งแต่มื้อแรกเลยนะครับ เพราะว่าบางตัวไม่ยอมกินอาหารจะหลายหลายเดือนเลย แล้วก็ ต้องป้อนจนโตถึงจะยอมกินเอง พวกนี้คือลักษณะที่เราไม่พึงประสงค์ เราจะคัดตั้งแต่งูที่เริ่มกินเองแต่มื้อแรก แล้วก็เจริญเติบโตดี แล้วก็เราก็มาต่อด้วยที่ลักษณะยีนที่เราต้องการสีสันที่เราต้องการก็คัดต่อไป ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ปี เพื่อที่จะคัดงูที่แข็งแรงขึ้นมาใหม่ แล้วก็ คัดลักษณะสีตามทีหลัง เพราะฉะนั้นงูรุ่นหลังที่ออกมาเนี่ยก็จะได้หมดเลยทั้งสุขภาพดีทั้งสีสันสดใสครับ
เจ้างูบอลไพทอนเป็นงูที่จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับงูหลาม งูเหลือม ลักษณะตัวอ้วน ป้อม สั้น นิสัยไม่ดุร้าย เวลาตกใจจะขดตัวกลมๆ อาหารโปรดของเขาคือหนูทั้งตัวค่ะ
แหม่สัตว์เอกซ์โซติกเหล่านี้นะฮะแต่ละตัวก็คือมีความน่ารักแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงสัตว์นะครับโดยเฉพาะคนที่อาจจะมีพื้นที่ไม่กว้างมากพอนะครับในการเลี้ยงหมาหรือว่าแมวก็หันมาเลี้ยงสัตว์เอกซ์โซติกได้นะครับแต่ว่าการเลี้ยงสัตว์เหล่านี้เนี่ยแต่ละชนิดเขาก็จะมีเทคนิคการเลี้ยงที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นใครที่จะเลี้ยงสัตว์เหล่านี้ก็ต้องหาวิธีนะครับหรือว่าศึกษาข้อมูลกันเยอะนิดหนึ่งนะครับ ช่วงต่อไปนะครับมาเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษกับคุณครูเจน่ากันหน่อยดีกว่านะครับวันนี้มีคำศัพท์เกี่ยวกับสายเกมเมอร์ที่จะต้องน่าจะต้องรู้กันนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกม จะต้องผ่านการตีป้อมมาก่อนเนี่ยผมเองก็เคยตีป้อมมานะฮะแต่ทีนี้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการตีป้อมจะมีอะไรไงบ้างติดตามกันได้กับช่วงนี้ Words Around ครับ
Words Around by A L T V.
Oops แก้วแตกเลย เสียงอะไรอ่ะ อ่ะเมียว น้องๆ คะ teacher ทำแก้วแตกค่ะ ซึ่งคำว่าแตกภาษาอังกฤษสามารถใช้คำว่า break คำนี้เป็นคำกริยาค่ะ ส่วนถ้าเป็นอดีตจะเปลี่ยนเป็น broke ตัวอย่างเช่น Mom, I broke a cup. แม่หนูทำแก้วแตกค่ะ แต่บางครั้งพวกเขาก็เกิดอาการหงุดหงิดหรือว่าหัวร้อนค่ะ เพราะว่าฐานของตัวเองถูกโจมตี หรือว่าถูกศัตรูยิงใส่ ว่าแต่คำว่าแตก ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอะไร น้องๆ สามารถใช้คำว่า defeat ที่แปลว่า ปราบ การได้ชัยชนะทำให้พ่ายแพ้กำจัด พิชิต เช่น We were able to defeat our enemies in the game. พวกเราสามารถปราบศัตรูต่างๆ ในเกมนี้ได้ หรือจะใช้คำว่า beat ก็ได้ค่ะ มีความหมายเหมือนกันเลย และคำนี้เป็นคำกริยา เช่น He beat me, he won. เขาปราบฉันได้แล้ว เขาชนะ หรือน้องๆ สามารถใช้คำว่า beaten ที่เป็นคำคุณศัพท์ก็ได้ค่ะ เช่น He has beaten a giant. เขาเอาชนะยักษ์ได้ตนหนึ่ง แตกหนึ่ง แถมอีกสักหนึ่งคำนะน้องๆ น้องๆ สามารถใช้คำว่า crush ที่เป็นคำกริยาได้ค่ะ แปลว่า โจมตี อัดทำให้แพ้บดขยี้ เช่น I'm getting crushed. ฉันกำลังจะถูกบดขยี้ อุ้ย บดขยี้จริงๆค่ะน้องๆ ก่อนที่teacher จะ fail กับการเล่นเกมไปมากกว่านี้นะคะ หรือว่ามือเลอะไปกว่านี้นะคะ อยากจะฝากไว้ว่าเรา enjoy กับการเล่นเกมได้ค่ะ แต่อย่าลืมแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้าง เช่นออกกำลังกาย และที่สำคัญอย่าทิ้งการเรียนนะคะ พบกับ teacher เดนน่าอีกครั้งค่ะในช่วง Words Around. See you next time. Bye bye. เออไปล้างมือก่อน
ในภาษาไทยนะครับการตีป้อมให้แตกหรือว่าแก้วแตกเนี่ยอาจจะใช้คำว่าแตกเหมือนกัน แต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยคนละคำกันเลยนะฮะแก้วแตกกับคำว่าแตกที่ใช้ในการตีป้อมหรือว่าในการเล่นเกมเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษครับเรียนรู้กันเยอะๆแล้วก็เอาไปใช้กันบ่อยๆแน่นอนว่าน้องๆเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เก่งภาษาอังกฤษได้เลยนะครับเอาละครับช่วงนี้หมดเวลาของ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับหรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี จะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ที่ slash เอ แอล ที วี โฟร์ นะครับใครมีคำแนะนำติชมอะไรส่งมาได้ที่อีเมลของเรา have a newsday at a l t v dot t v นะครับหรือว่าจะแอดมาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ที่ ไลน์ at เอ แอล ที วี โฟร์ ครับสำหรับวันนี้ผมจะโลธนภัทรขอตัวลาไปตีป้อมก่อนนะฮะเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ